ออก BIGBIKE รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์นะครับดีๆที่หลายๆคนไม่ทราบนะครับว่าเฮ้ยมันมีขนาดนี้เลยเหรอเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องยนต์ของเรานะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดู confirm เลยครับว่าเทปนี้จะทำให้เพื่อนๆนั้นกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องของตัวที่เราเติมเติมเติมเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์หรือว่าจะเป็นในเรื่องของระบบขับเคลื่อนต่างๆก็คือเรื่องของเกียร์เรื่องของเฟืองท้ายจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ที่นี่คือร้าน สิบเอ็ด สิบหก ออโต้นะครับ อยู่แถวแถวพระรามสามนะครับ เป็นร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของทาง Liquimoly ที่ต้องบอกว่ามีในเรื่องของผลิตภัณฑ์เยอะมากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ เพราะว่าเจ้าของร้านครับก็คือพี่ซันนะครับ เป็นคนที่สนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์จากประเทศเยอรมัน แล้วก็ให้ในเรื่องของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ได้ดีมากๆทำให้ถือว่าเป็นร้านที่ขายนะครับมียอดจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ Liquimoly สำหรับยานยนต์นั้น อันดับที่หนึ่งของประเทศไทยเลยครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับทางเจ้าของร้านดีกว่าก็คือพี่ซันครับพี่ซันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ก็วันนี้อยากจะให้พี่ซันให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ของทาง Liquimoly เพราะเนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยสงสัยเนื่องจากมันมีแค่ในเรื่องของตัวน้ำมันเครื่องใครๆก็พูดถึงน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของผลิตภัณฑ์เราเองเนี่ยมันมีมากกว่านั้นถูกไหม
ถูกต้องครับ
อืม
คือเราต้องแยกรถก่อนว่ารถเนี่ยมันมีเกียร์ธรรมดามีเกียร์ออโต้
อ่า
เสร็จแล้วมีน้ำมันเครื่อง
อ่า
มีอีโคคาร์
ครับ
แล้วก็มีรถปกติทั่วๆไป แล้วก็มีน้ำมัน power น้ำมันเบรก
อืม
น้ำมัน transfer น้ำมันเฟืองหน้าน้ำมันเฟืองท้ายหลายตัวไหม
อืมฮึ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีในเรื่องของ
รายละเอียด
รายละเอียดเยอะมาก
เยอะมาก
อันนั้นคือเป็นเรื่องของรถยนต์นะมอเตอร์ไซค์เราไม่พูดถึงเพราะว่าเราพูดถึงไปเยอะแล้วนะครับวันนี้คือเป็นคอนเทนต์ของรถยนต์ล้วนๆเลย
ครับ ครับ
นะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วตัวของผลิตภัณฑ์ของเขาเองเนี่ยมีประมาณทักสี่สี่ห้าพันรายการใช่ไหม
สี่พันกว่าชนิด
สี่พันกว่าชนิดใช้งานได้จริง
ใช้งานได้จริงซึ่งก่อนที่จะมาใช้งานได้จริงเนี่ยผมทดสอบกับตัวเองทั้งหมดแล้ว
อ๋อ ครับผม
ซึ่งเราก็มีรถอย่างที่เรารู้ว่าเรามีรถดิฟอยู่หลายคัน
อืม
เรามีรถส่วนตัวอยู่หลายคันเพราะฉะนั้นเราลองกระทดสอบกับตัวเองทั้งหมดแล้ว
ครับ ครับ
เราถึงกล้ามาพูดอย่างเต็มปากว่าเราพิสูจน์มาแล้ว
อืม
อืม
เอาเป็นว่าวันนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ของทาง Liquimoly กับเพื่อนๆดีกว่า
ครับ
นะเพราะว่าตัวผมเองก็นำรถมาใช้บริการที่
โอเค
สิบเอ็ด สิบหก โต้มาตลอดเลยนะครับ
ครับผมอ่าฮะ
เริ่มต้นก่อนพี่ซันตอนนี้เนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยคือเนี่ยเนี่ย
อ่าน้ำมันเครื่องก่อน
นี่คือ
น้ำมันเครื่องแต่ละรุ่นแต่ละเบอร์
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแกลลอนน้ำมันเครื่องถูกไหม
ถูกต้องครับ
จริงๆแล้วมันมีหลายๆเบอร์มากมายมีหลายชนิดมากมายหรือเปล่า
มีหลายชนิดมากมายก็คือเริ่มต้นจากตัวนี้เลย
อ่า
โมลิเจน
โมลิเจน
ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ
ครับผม
ตัวนี้สำหรับรถอีโคคาร์เครื่องพันสอง
อืม
อ่ะก็คือใช้เบอร์แค่ยี่สิบพอ
อ่าฮะ
อ่ะพอขยับหน่อยก็เครื่องพันห้าก็จะเป็นตัว สามสิบตัวนี้ อ่าสำหรับเบนซินโดยเฉพาะแต่โมลิเจนมีอีกเอ่อเลเวลหนึ่งก็คือ
อืม ครับผม
ตัวนี้คือใช้ทั้งดีเซลและเบนซิน
อ๋อ ถ้าเกิดว่าน้ำมันเครื่องรถยนต์
ครับ
เครื่องที่เป็นดีเซลกับเบนซินเขาจะแยกกันเหรอ
เมืองไทยเนี่ยแยกแต่เยอรมันไม่ได้แยก
อือฮึ อ๋อ
แต่นี่ก็เลยมีเกรดแยกมาให้และเกรดรวมมาให้
โอเค
อ่าครับประมาณนี้อ่าแล้วเสร็จแล้วเอ่อเป็นดีเซลโดยเฉพาะก็เป็นตัวนี้
เข้าใจแล้ว อ่าฮะ อืม
อ่าเป็น
คือถ้าเกิดว่าเป็นดีเซลโดยเฉพาะเนี่ย มันจะมีระบุคำว่าดีเซลเลยแบบนี้เลย
อ่าถูกต้องครับ
โอเค
อ่า แล้วก็อันนี้คือรถสำหรับรถที่ไม่เกินแสนกิโลหรือแสนกว่าๆนิดหน่อยก็
มีการแยกอีก
แยกอีก
อือหือ
คือรถเก่ารถใหม่รถรถใหม่เนี่ยคือยังฟิตอยู่
ครับ ครับ
ถ้าเราไปใช้เบอร์หนืด มันก็จะกินน้ำมันเชื้อเพลิงเพราะว่ามันมันต้องคือมันหนืดเกินไป
อ่า ออกแรงเยอะ
ออกแรงเยอะในการ
อืม
หมุนลูกสูบหมุนข้อเหวี่ยงใช่ไหมประมาณนั้นก็ถ้าเกิดเราพอรถเป็นแสนกิโลไปแล้วแสนห้าไปแล้วสองแสนบวกลบแล้วเนี่ยก็เป็นเบอร์สี่สิบ
ครับผม อ่า คือเพิ่ม
ตัวนี้
อ่า เพิ่มเกรดขึ้นมา
ถูกต้องแต่ทีนี้ถ้าบอกว่าอันนี้คือเทียบเท่าคือคนทั่วๆไปจะเข้าใจว่ากึ่งสังเคราะห์
อ่าฮะ ครับผม
อ่ะมีสังเคราะห์แท้อีก
อือฮึ
สำหรับตัวนี้ Toptec สี่หกศูนย์ศูนย์
อือฮึ
ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ก็คือกลายว่าสังเคราะห์แท้อีก
อืม
อ่ะแล้วยังแบ่งเป็นว่ารถเก่ารถใหม่อีก
อันนี้คือสังเคราะห์เหมือนกัน
สังเคราะห์แท้เหมือนกันเป็นคือ
อ่า
น้ำเอ่อขึ้นต้นด้วยห้า
อ่าฮะ
อ่ะแต่ทีนี้ น้ำมันตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างจากน้ำมันทั่วๆไปยังไงพี่จอนรู้ไหม
คือเขาเรียกว่าวัตถุดิบ
วัตถุดิบที่มา
ที่มาแตกต่างกันอ่า
อ่ะเพราะฉะนั้นเอ่อเมื่อเราใช้น้ำมันเครื่องทั่วๆไปพอวันใดวันหนึ่งมาลอง
ครับ
Liqui Moly
อืม
เหมือนเรากินข้าวเสาให้เขาแห้งอยู่ปกติ
ครับ
แล้วมาลองกินข้าวหอมมะลิ
อืม
ความรู้สึกแตกต่างไหม
แตกต่าง
แตกต่างและหอมมะลิยังแบ่งเป็นหอมสุรินทร์หอมทุ่งกุลาหอมเชียงใหม่อีก
อืม อ่า
เห็นปะนั่นคือเกรดของมันตรรกะเดียวกันคือน้ำมันก็เหมือนกันเดียวบอกว่ามันเป็น
อือฮึ
สังเคราะห์ร้อยแล้วจะเป็นแค่ร้อยอย่างเดียวไม่ใช่มันมี
อืม
เลเวลของมันอีก
โอเค
เห็นไหมประมาณนั้น
เห็นภาพเห็นภาพเลยนะครับ
อ่าประมาณนี้
ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องของตัวเกรดต่างๆ ราคาก็แตกต่างกันด้วย
ถูกต้อง
อ่า
อ่า
ถูกกลางแพงว่างั้นดีกว่า
ถูกกลางแพงก็มี choice ตั้งแต่ถูกให้
อืม ครับผม
สำหรับรถกลุ่มทั่วๆไปแล้วก็มีขยับ
ครับผม
step up level ขึ้นมา
โอเค
แต่ไฮไลท์ของมันคืออยู่ที่ว่า วิธีการทำที่ถูกต้อง
อืม
ถูกไหม ที่ผ่านมาเราไม่เคยเข้าใจคำว่า flushing เครื่องยนต์กัน
flushing เครื่องยนต์
flushing เครื่องยนต์ถูกปะก็คือพี่จอนจะฉีดน้ำหอมไม่แพงจะทาครีมทาผิวดีๆต้องอาบน้ำก่อนไหม
อืม อาบก่อน
อาบน้ำสิบครั้งไม่ถูสบู่ได้ไหม
ไม่ได้
อาบน้ำสิบครั้งเดียวแล้วถูสบู่กับอาบน้ำสิบครั้งแล้วถูสบู่ไม่ไม่ถูสบู่ อาบน้ำครั้งเดียวถูสบู่เกลี้ยงกว่า
ใช่
ประหยัดกว่าไหม
ประหยัดกว่า
เกลี้ยงกว่าด้วย
อืม
ทีนี้สบู่ยี่ห้ออะไรสำคัญไหม
ก็ไม่สำคัญมั้ง
สำคัญสิ
สำคัญอีก
สำคัญอีก ใครอาบให้สำคัญไหม
สำคัญ <laughs> อ่า
สำคัญนะอาบที่บ้านหรืออาบที่โรงแรม
อ่า
ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่แหละก็คือถ้าเราจะทำน้ำมันเครื่องให้ดี
อ่า ครับ
ปกติแล้วเราเคยหลายๆคนบอกว่าน้ำมันดีเซล
อืม
ถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาเติมน้ำมันเครื่องเข้าไป
อือฮึ อืม
ดำแล้วสตาร์ทเครื่องดำแล้ว
อืม
ไม่จริงเสมอไป
ไม่จริงเสมอไป
ถ้าคุณทำ ไม่จริงเสมอไปถ้าคุณทำแบบถูกวิธี
อืม ครับผม
ทำไมอ่ะเพราะฉะนั้นคุณต้อง flushing เครื่องยนต์ก่อน
อันนี้คือตัวเขียนชัดเจนว่าเป็น Engine Flush
Engine flush อืม
Plus นะครับ ตัวนี้ ก็คือน้ำยาหรือว่าสารที่จะไปทำการฝัดเครื่อง
ไปทำละลาย
ทำละลาย
คราบยางเหนียว
คราบยางเหนียว ซีล ยาง โอลิง มีผลไหม
อ่าไม่กัดซีลไม่กัดโอลิงแต่ทีนี้
ไม่กัด
ในรุ่นเราเนี่ย
อืม
วัยห้าสิบบวกลบกันเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเราใช้คำว่าฝัดเครื่องยนต์กัน
อ่าฮะ
ฝัดนอกล้างเครื่องยนต์ภายนอกล้างเครื่องยนต์ภายในแต่ล้างภายในเนี่ยเราจะใช้วิธีการว่าถ่ายน้ำมันเครื่องออกทั้งหมด
อ่า
และเติมสารตัวนั้นเข้าไป
อือฮึ
แล้วสตาร์ททิ้งไว้สิบนาทีแต่สารตัวนั้นน่ะค่าความหนืดมันไม่ได้
ครับ อืม
มันมีแค่ประมาณสิบบวกลบเองมันเลยทำให้เครื่องยนต์เกิดการสึกหรอไปชาล้างเหมือนน้ำมันเบนซินหลายๆคนบอกว่าน้ำมันเบนซินใส่ก็ไปสตาร์ทใช้ได้แล้วนั่นเกิดการสึกหรอเพราะการจุดระเบิดถีบลงมาครั้งแต่ละครั้งเนี่ยแรงกดแรงเครียดมันเยอะ
อ่า อ่า
เลยเกิดการสึกหรอเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยไม่ไม่เกิดการสึกหรอตรงนั้นเพราะว่าไป
อืม อืม
ไปผสมกับน้ำมันเครื่องเก่า
อ่า
อ่าเพื่อทำละลายคราบยางเหนียว
อ่า
แล้วถามว่าสะอาดจริงไหมเราทำมาเป็นสิบปีแล้ว
ครับ
มันพิสูจน์ได้ว่าชักก้านวัดน้ำมันมาอย่างโฟเนอร์หรือรีโวต่างๆเนี่ยชักก้านวัดมาเนี่ยก้านเป็นสแตนเลส
อ่า
มันจะใสปิ้งเลย
อืม
มันเห็นภาพจากสิ่งที่เราเห็นแน่นอนอยู่แล้วมันสบายได้อ่า
โอเค ตามนั้นนะครับคือตัวนี้เนี่ยพี่ซันแนะนำเลยว่าควรจะต้องใช้ตัว
ตามนั้น
Engine Flush ตัวนี้
ถูกต้องครับ
อ่ะ ข้อแรกก่อนตัวนี้
ที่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 บอกว่าสบู่ยี่ห้ออะไรอ่าเนี่ยคือแต่ละยี่ห้ออาจจะทำความสะอาดได้แตกต่างกันไป
ครับ อืม อือฮึ
อ่าประมาณนี้และมันเห็นความเอ่อเห็นผลชัดเจนมาก
ครับ ครับ
อ่าโอเค
อ่ะ อันนี้ตัวแรกที่จะแนะนำนะครับ
อ่ะเสร็จ
หลังจากที่พูดถึงน้ำมันเครื่องไปแล้ว
อ่า
ตัวต่อไปคืออะไรต่อ
ตัวต่อไปคือถ้ารถใหม่ป้ายแดง
อืม
เราซื้อรถใหม่ป้ายแดงมาสีสวยไหม
สวย
ถ้าเราทำเคลือบแก้วอ่ะ
ก็ดีขึ้น ก็ใสสวยกว่าเดิม
เป็นความรู้สึกไหมหรือว่ามันดีจริง
มันดีจริง
ดีจริงดีจริงคือนี้ ซื้อใหม่ป้ายแดงมาลูกสูบที่อยู่ภายในเนี่ยยังใสๆคลีนๆอยู่
ครับ
เราไม่ควรจะไปยืนตากแดดแล้วก็ปล่อยให้แดดเลียจนผิวดำก่อนแล้วเราค่อยกลับมาทาครีมทาผิว
อืม
จริงปะเราต้อง protect ด้วย ตัวนี้ครีมกันแดดก็คือเซรามิกเครื่องลูกสูบเขาเรียกเซราเทค
อืม อืม
ทำให้ลูกสูบน้ำมันเครื่องเนี่ยลื่นยัง
น้ำมันเครื่องจริงๆมันก็ดีอยู่แล้ว
อ่ะ อ่ะ โอเคเราทำแบบนี้ร้อนไหม
ร้อน
ร้อนถ้าน้ำใส่ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้นถ้าน้ำมันใส่ล่ะ
ก็ลื่นขึ้น
ดีกว่าถ้าเอาสิ่งที่ดีกว่าน้ำมันใส่อ่ะ
อ่า ก็ต้องดีกว่า
มันคือการจับปลาไหลใส่สเก็ต
อ่า
อ่ะพอลื่นไม่มีแรงเสียดทาน ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงไหม
ประหยัด
เพราะมันไม่มีแรงหนืดอ่ะถูกปะก็คือตัวนี้แต่ตัวเนี้ยยังแบ่งเป็นอีกเกรดนึงนะ
อืม ครับผม
อ่ะยังอ่าอันนี้เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกบวก
อือฮึ
มันมีสามสิบอีกคือก็คือเอ่อ oil additive
อ๋อ
เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่า
oil additive แบบเติมทุกครั้งแต่ตัวเนี้ยเติมเอ่อห้าหมื่นกิโลเติมครั้งหนึ่ง
ครับ คือมันจะอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว
อยู่เครื่องอยู่แล้วเมื่อมันพี่ยอนเอ่อซื้อรถมาใหม่ป้ายแดงแล้วพี่ยอนเคลือบผิวไปแล้วห้าหมื่นกิโลครั้งหนึ่ง
อืม
ถ่ายน้ำมันเครื่องที่ผมเรียกคือประมาณเอ่อสี่สามถึงสี่รอบ
อืม
ใส่ครั้งหนึ่ง
โอเค
อ่าประมาณนี้ทีนี้
เข้าใจ
พอรถเก่าพี่วิ่งเป็นแสนกิโลไปแล้ว
ครับ
ซีลโอลิงซีลหน้าเครื่องซีลท้ายเครื่องซีลหมวกวาล์ว
ก็เสื่อมสภาพ
เยอะไหม เสร็จเริ่มแข็งตัวพอเริ่มแข็งตัวเนี่ยรถรุ่นเก่าเนี่ยเป็นเอ่อ
อ่า
เป็นเสื้อเหล็ก
อือฮึ
และอุปกรณ์ข้างเป็นอลูมิเนียม
ครับ
แต่รถรุ่นใหม่เนี่ยเป็นเสื้ออลูมิเนียมอุปกรณ์รอบข้างเป็นพลาสติกและมีซีลโอลิงอยู่
พลาสติก อืม
พอแสนกิโลเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าน้ำมันรั่วซึมแล้ว
อ่า
อ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ Motor Oil Saver
อ่าฮะ
ไปคือสภาพผิวให้กับซีลโอลิงที่แข็งตัวให้อ่อนตัว
อืม
แทนที่เราจะต้องมานั่งไล่เปลี่ยนซีลเป็นโอลิง
ตัวนี้
ตัวนี้ Motor Oil Saver
คือเข้าไปคือเทลงไปในเครื่องเหมือนกันเหรอ
ผสมเวลาที่เรา flushing เครื่องยนต์แล้วก็เทไปผสมกับน้ำมันเครื่อง รถที่เป็นแสนแสนกิโลไปแล้วแต่ผมนิยมกับเอ่อเขาเรียกอะไรรถใหม่เหตุผลเพราะว่าพอเครื่องยนต์เคกเสียงดังน้ำมันเครื่องเนี่ยมีสารพวกนี้อยู่แล้วไหมมีอยู่แล้วแต่ยังไม่เพียงพอแต่ถ้ามีมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ราคาแพงขึ้น
อ๋อ ครับผม อืม อืม ใช่
มันก็เลยมีการแยกออกมาแต่ละตัว
อ่า
อ่ะพอใส่ไปแล้วเครื่องยนต์นุ่ม
อ่า
เสียงเคกเสียงสับหมูหายไป
อืม
แปลกแต่จริงแต่ทดสอบมาแล้ว
โอเค
เลยเกิดไว้ว่าเกิด เสพติด
โอเค
ประมาณนี้อ่ะ
แล้วใส่แล้วเข้าไปเนี่ยมันมันไม่ได้หนืดกว่าเดิมใช่ไหม
เอ่อรถเพิ่มอีกนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งซึ่งเรารับได้แต่เมื่อมันหนืดกว่าเดิมเนี่ย
อืม
เรามาเพิ่มเป็น สมมติรถเราอ่ะมีค่าเฉลี่ยไว้แล้วว่ากี่กิโลต่อลิตร
อือฮึ
พอเราทำไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีผลตรงนั้น
อ๋อ
เพราะนั้นเราเก็บเก็บ record ทั้งหมด อ่าประมาณนี้แล้วเสร็จแล้วอ่ะพอรถเป็นสองแสนบวกลบแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
พี่จอนหายใจผ่านแมสเข้าไปเนี่ยมีฝุ่นเข้าไปไหม
มี
มีแล้วรถจะดูดแรงกว่าเราไหม
ดูดแรงกว่าดิ
แรงกว่าดิใช่แล้วใส่กรองซิ่งอ่ะ
อ่า ก็ยิ่งดูดเข้าไปแรงๆเลย
ฝุ่นท่วมไหม
ท่วม
เข้าไปที่ปอดไหม
เข้า
เข้าไปด้านบนลูกสูบไหมจุดระเบิดเสร็จปุ๊บเผาไหม้เสร็จปุ๊บส่วนหนึ่งจะแลบร่องแหวนแล้วลงไปผสมกับน้ำมันเครื่องส่วนหนึ่งจะถูกเผาไหม้ออกไปท่อ
เข้าหมดเลย อ่า อ่า
แต่ที่ลงไปในน้ำมันเครื่องเนี่ยปั๊มน้ำมันเครื่องสูบฉีดขึ้นมาด้านบน
อืม
แล้วลูกสูบขัดกันอย่างนี้เหมือนกระดาษทรายเบอร์พันไหม
เหมือน
แหวนแหวนจะหลวมไหม
หลวม
อ่ะเปลี่ยนแหวนแพงไหม
ก็แพงก็ต้องยกเครื่องออก
อ่ะตัวนี้
มีอีก
Oil Smoke Stop
Oil Smoke Stop
กระชับร่องแหวนพวกที่เห็นว่าควันไหลออกไปท่อ
อ่ะฮะ
อ่ะเกิดจากควันขาวไหลเราสังเกตได้ควันขาวไหลควันขาวไหลเกิดจาก ซีลซีลหมวกวาล์ว
อ่า
เทอร์โบ
ครับ
แล้วก็แหวนหลวม
อืม
อ่าตัวนี้ช่วยได้
เหรอ
อ่า
โอ้แจ๋ว
ลิควิดลิงคือบอกว่ามีรักษาเฉพาะอาการนั้นๆ
นี่คือถ้าเกิดว่าเราเราคิดตามที่พี่ซันพูดไปเนี่ย
อืม
ถ้าเราใช้ตามนี้เลยนะน้ำมันเครื่องไปแล้ว
อืม
เอ่อไอตัวเมื่อกี้
Motor Oil Saver
Oil Saver Ceratec
เซราเทคเคลือบผิว
Oil Smoke Stop
ครับ
สี่แล้วนะ
สี่แล้วก็มาประมาณสามร้อยมิลลิลิตร
นี่ ไม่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 ได้เต็มไม่ได้ล้นอะไรในในในเครื่องถูกไหม
ไม่ไม่คือเรา ไม่ไม่คือเราเอาแค่เครื่องตามก้านวัด
อืม
อ่าประมาณนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ย
อ๋อ
นี่ครับพี่จอน
อ่ะเดินเดินมาต่อนี่มีตัวโชว์ด้วยตัวโชว์
อ่ะฮะ อ่ะ เครื่องยนต์เนี่ยอันนี้คือตำแหน่งของหัวฉีด
ครับ
อ่าของดีเซลนะแล้วมาจ่ออย่างนี้
อือฮึ
ลูกสูบวิ่งขึ้นมาเกิดแรงเครียดและจุดระเบิดถีบออกไปมีช่องว่างไหม
มี
เขม่าตกตรงนี้ไหม
ตก
ตกเสร็จปุ๊บแหวนลูกสูบวิ่งขึ้นมาใหม่แล้วกวาดเขม่าลงไป
อืม
มันเลยทำให้น้ำมันเครื่องดำต้องเข้าใจก่อนนะหลายๆคนบอกว่าน้ำมันเครื่องดีเซลต้องดำไม่ใช่ดำไม่ดำเกิดจากเขม่าตรงนี้
อือฮึ อืม อืม อืม
อ่าน้ำมันเครื่องทำหน้าที่หล่อลื่นเฉยๆ
อ่าฮะ
อ่าประมาณนี้โอเค
โอเค เข้าใจละ
อ่าฮะ
มีตัวอย่างพร้อมนะฮะเป็นไง
อ่ะ แล้วเสร็จแล้ว พอเราวิ่งวิ่งไปรถพี่จอนเนี่ยเห็นไหม วิ่งไปประมาณสองปีที่ทำไป
ครับ
น้ำมันเบรกดำไหม
ดำ
เริ่มดำ
อืม
คือน้ำมันเบรกเนี่ยมีอายุสองปีถึงสามปีหรือสี่ถึงห้าหมื่นโล
อือฮึ
เกิดความชื้นเราเมื่อเราใช้งานเกิดความชื้นเลยทำให้ เกิดการเสื่อมสภาพ แล้วปัญหาหลายๆคนบอกว่าเบรกแข็งเบรกไม่อยู่ต้องใช้แรงในการกดเบรกเยอะพอกดเบรกเยอะ
อ่า
เอ บี เอส ทำงานแล้วแต่เบรกไม่อยู่
อ่า
รู้ไหมเกิดจากอะไร
น้ำมันเบรก
น้ำมันเบรกหมดอายุ
อืม
คือไม่ต้องรอให้มันแข็งอาการขนาดนั้นคือสองถึงสาม
อืม
ปีหรือ สี่ถึงห้าหมื่นโลเราควรจะมีไล่ระบบน้ำมันเบรก
อืม
ไล่แบบทั้งระบบนะ
หมายถึงว่าเอาออกทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยตั้งแต่ปั๊มลูกสูบสี่ล้อเลยแต่ไม่ใช่ว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คือดูดท่านบนออกเดียว
อ่า ครับผม อ่าฮะ
แล้วข้างล่างยังอยู่
อืม
ก็คุณเอาออกแค่ครึ่งเดียวแล้วข้างล่างก็เหมือนเดิมอ่ะ
มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรของเดิมเลยอืม
ไม่ได้แตกต่างเพราะฉะนั้นเพราะถ้าเกิดคุณไล่ระบบทั้งหมดคุณจะเห็นความแตกต่างว่าเฮ้ยทำไมมันนุ่มขนาดนี้แป้นเบรกทำไมนุ่มขนาดนี้รถป้ายแดงทุกคันจะนุ่มไหม
อืม นุ่ม
ใช่เพราะของเขาใหม่
อ่า
ถ้าเราโละออกใหม่เราจะได้แบบนั้น
อื
อ่ะฮะเพราะฉะนั้น
ม
Liqui Moly ตอบโจทย์
อืม
ครับ
เข้าใจละ
อ่า
โอ้โหเยอะเยอะจริงเยอะเยอะมากเดี๋ยวยังมีต่ออีกก็คือเรื่องของตัวไหนอีกพี่ซัน
เยอะไหม อ่ะ น้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์เนี่ยไฮไลท์เลยนะ
น้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์เกียร์ออโต้เออเกียร์ธรรมดาแล้วก็มาเกียร์ออโต้
เกียร์ธรรมดานี่คือรู้ๆอยู่แล้วมันก็มันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เป็นเกรดลงทั่วๆไปอย่างนั้นไหม
อืมโดยมากก็คือจะใช้เป็นเบอร์เจ็ดสิบห้า เก้าสิบทั่วๆไปก็คือประมาณอย่างนี้เจ็ดสิบห้าเก้าสิบตัวนี้
อ่า เป็นเหมือนกับบัวน้ำตัวน้ำมันเฟืองท้าย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฟืองท้ายจะเป็นมีสองเกรดเป็นแปดสิบห้า เก้าสิบ
อ่าฮะ
แล้วก็เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบต่างกันที่ความหนืด
อืม ครับ
แต่รถใหม่ๆจะมาให้มาตอนนี้จะให้เป็นแปดสิบห้า เก้าสิบแต่เราจะสังเกตได้ว่าที่เราทำทำเนี่ยรถที่วิ่งประมาณ
ครับ
ห้าหมื่น โล
อืม
เอ่อน้ำมันเกียร์เริ่มมีแค่ละอองดาว
ละอองดาวอ่ะ
ละอองดาวคือเฟืองขบเฟืองเหล็กขบเหล็กเลยเกิดเศษขี้เหล็กคือละอองดาว
ครับ อือฮึ
เราเอาไฟแช็กไฟฉายลองส่องที่น้ำมันเฟืองท้ายที่เราถ่ายออกมาจะเห็นเป็นวุ้นๆถูกต้องคือสะท้อนแสงมาเกิดจากน้ำมันที่หนืดไปหรือน้ำมันที่คุณภาพที่ใช้ไม่ได้
วิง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  อืม ครับ
นั่นสึกหรอแล้วนะ
อ่าฮะ
เหล็กเนี่ยเขาคิดเป็นมิลเป็นมิลเป็นไมครอนเพราะน้ำมันหลวมไปนิดนึงเนี่ย เกิดเอฟเฟกต์แล้วนะ
มีผลแน่นอน
มีผลแน่นอนเพราะนั้นสำคัญมากเราอย่าให้มันสึกหรอเพราะนั้นเลือกใช้ให้ตรงประเด็น
อืม อืม
ถูกไหมอ่ะพอเสร็จแล้วมาน้ำมันเกียร์ออโต้ตอนนี้เป็นไฮไลท์เลย
อืมฮึ ครับผม
น้ำมันเกียร์ออโต้เนี่ยตอนนี้คือร้าน flushing เกียร์มีเยอะไหม
เยอะเยอะ
เริ่มเยอะมากขึ้นแต่นี้น้ำมันเกรดรวมไม่มีนะครับ
ใช่ ไม่มี
ไม่มีครับอย่าบอกว่าน้ำมันไอ้นี่ก็ใช้ได้นี่ก็ใช้ได้ไม่ได้
มันต้องตามคู่มือเขาไหม
เอ่อตาม recommend ของเขาแล้วก็หลายๆคนบอกว่าต้องเป็น
อ่าฮะ
รุ่นเก่าเกียร์ ปี สี่ speed
อืม
รุ่นใหม่เป็นห้า speed
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าสิบมันใช้ไม่เหมือนกันเลยถ้าสี่
สิบ อือฮึ
speed เราใช้ Liqui Moly ใช้เบอร์นี้
อ๋อ
เห็นไหมฟอร์จูเนอร์ตัวเก่าสี่ speed ทั้งหลายรถกุนสี่
ครับ
speed ใช้เบอร์ พันสอง ตัวนี้เป็นเอ่อ
ครับ
เนี่ยใช้เบอร์ Top Tech เบอร์ พันสามเสร็จแล้วถ้าเป็นเกียร์เอ่อ
ครับ
ซี วี ที
อืม
ใช้เบอร์ตัวนี้ พันสี่
อืม
อ่าเป็น ซี วี ที ถ้าเป็นเบนซ์เอ่อแอปพูฟโดยเบนซ์เลยจะเป็น พันหก
ครับ
อ่าแต่เบนซ์เนี่ยเป็นรถที่พัฒนาเกียร์เอง
อืม
เลยแต่ละรุ่นแต่ละตัวต้องดูเลขตัวถังเพราะฉะนั้นเบอร์ก็เลยแตกต่างไปก็คือเอ่
อือฮึ
มาใช้เบอร์พันแปดพันเก้าพันเก้าห้าสิบคือแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยตัวใหม่ล่าสุดใช้แปดพันหนึ่งเป็น
อ่า
dual clutch ด้วย
เหรอ
คือเฉพาะเบนซ์อย่างเดียวนะอย่าไปดูว่าปีนู้นคือต้องดูเลขตัวถังตามที่แอปพูฟมา
อืม ครับ
ตามนั้นเลยมั่วไม่ได้เลย
คือง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าคุณไปถ่ายน้ำมันเกียร์ที่อื่นแล้วเขาบอกว่าเนี่ยมีตัวนี้ใช้ได้เลย
เกียร์รวมอ่า
เช่นเขาบอกว่าอ่ะผมมีพันแปดแต่จริงๆแล้วรถคุณสเปคคือพันเก้าห้าสิบ
อ่า ใช่
คุณใส่พันแปดเข้าไปพังก็คือพัง
พังก็คือพัง
พังเลย
เบนซ์ผมนะดับเบิลยู
ครับผม
สองศูนย์เจ็ด
ครับ
ปีประมาณปีหนึ่งหนึ่ง E Coupe สองศูนย์เจ็ดก็ใช้เบอร์พันหกหรือว่าเบอร์พันแปดหรือพันแปด อาร์ ตัวนี้แต่พอเป็นเอ่อ
อ่า
C Coupe
อืม
ปีหนึ่งสาม เฮ้ย
เปลี่ยนละ
มันไปใช้เบอร์พันเก้า
อืม
เฮ้ยมันห้า speed เหมือนกันทำไมไปใช้เบอร์พันเก้าอ่ะโอ้โหงงเลยเพราะฉะนั้นมั่วไม่ได้ต้องดูตามแอปพูฟ
อ่าฮะ อ่า โอ้สำคัญมากอันนี้อืมโดยเฉพาะรถแพง
สำคัญมากสำคัญมากแต่อย่างถ้าเกิดอย่าง อย่าง บี เอ็ม เนี่ยก็คือจะใช้เบอร์เดียวตรงเพราะเป็นเกียร์ แซด เอฟ
ๆครับ
ก็คือใช้มาตรฐานตัวเดียวกันแต่รถอื่นๆใช้ไม่เหมือนกันเลยนะ
ครับ อ่าฮะ
ยิ่งมาเจอเอ่อฟอร์ด
อ่า
มีเกียร์ธรรมดาต้องใช้เบอร์นี้
อืม
ไปตรงกับพวกเอ่อโซนิกไอ้ไม่ใช่กับเอ่อฟอร์ดเฟียต้า
ครับ
อ่าเป็นใช้เบอร์นี้แต่ ล่าสุดสิบ speed
อืม
สองจุดศูนย์ bi-turbo
ครับ
นี่ครับ พันแปดร้อยสิบตัวนี้สำหรับเกียร์สิบ speed แยกไปอีก
อืม
ซึ่งมั่วไม่ได้มั่วแล้วเกียร์แข็งมั่วแล้วเกียร์แข็ง
มัวไม่ได้ ต้องดูตามตาม manual ของเขาเลยอ่า
ตามเมนูของเขาเลยใช่แล้ว Liqui Moly มีแอปพูให้หมดแล้ว
อ่า
อ่าโดยเยอรมันนะ
ครับผม
อ่าแล้วเสร็จแล้ววิธีการทำให้ถูกวิธีอีก
ครับ
คุณต้องอาบน้ำและถูสบู่ก่อน
อืม
ฟอกก่อน
ฮะมีฟอกเกียร์ด้วย
มีฟอกเกียร์อีก
อืม
อ่ะฟอกเสร็จแล้วเป็นไงนี่ครับ เวลาทำเสร็จแบบเต็มสูตรของเราแล้วเนี่ย น้ำมันเกียร์จะใสทั้งสองช่อง
อ่า
ปกติเราเห็นนะพอรถที่ใช้มาเป็นแสนกิโลเนี่ยน้ำมันจะดำเลยอ่าพอทำเสร็จปุ๊บใสเลยแต่ถ้าอาบน้ำถูสบู่คือสบู่ยี่ห้ออะไรสำคัญที่บอกว่าผมเน้นว่าสบู่ยี่ห้ออะไร
จะดำใช่ อืม ครับผม
สำคัญสำคัญครับแล้วถ้าเกิดเป็นเกียร์สี่ speed มีอีกตัวอีก
อืม
เกียร์สี่ speed เป็นรถเก่าแล้ว
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นซีล O-ring ภายในเยอะไหม
เยอะ
เริ่มแข็งตัวเช้ามาสตาร์ทแล้วเริ่มไม่เข้าแล้วเกิดจากซีล
ใช่
O-ring ที่แข็งตัว
อ่า
ตัวนี้ เอ ที เอฟ เกียร์ เอ ที เอฟ Additive ตัวนี้ เพื่อไปคืนสภาพผิวให้ซีล O-ring ที่แข็งตัวอ่อนตัว
ให้มันนุ่มขึ้น
ให้มันนุ่มให้มันยืดหยุ่นขึ้นเลยทำให้กักเก็บน้ำมันอยู่
อ่าฮะ
พอกักเก็บน้ำมันอยู่ก็คือมันก็เข้าเกียร์ได้เลย
ผมเคยเจอตระกูลรถรุ่นหนึ่งแล้วกันเข้าเกียร์ถอยหลังรถไม่ไป
อ่า อ่า
คืออาการอย่างนี้เลยใช่ไหม
อาการนี้เลยครับเพราะฉะนั้นต้องใส่ตัวนี้ไปแต่ก่อนจะใส่ต้องทำให้ถูกวิธีคือฟอกก่อนด้วย
อ่า
แล้วก็ใช้น้ำมันเกียร์ที่ถูกถูกต้องถูกเบอร์และค่อยมาใส่ตัวนี้
มีโอกาสหายใช่ไหมพี่ซัน
เอ่อสมมติของเดิมอ่ะห้าสิบห้าสิบ
ครับ
ถ้าคุณเป็นมากถึงสิบนาทีแล้วคุณอาจจะได้เป็นเจ็ดสิบห้า
อืม
ยี่สิบห้า
ตามเปอร์เซ็นต์
ตามเปอร์เซ็นต์คือขึ้นอยู่ว่าเป็นมากเป็นน้อยปีเก่าปีใหม่
อืม โอเค
การใช้งาน
โอเค
อ่าก็คือช่วยได้
อ่า
อ่าประมาณนี้
โอ้เพียบ
เห็นไหมเพียบไหม
นี่คือพูดง่ายๆคือคุยคุยกันมาตั้งนานเนี่ยจะเห็นได้ว่าแต่ละตัวนี่คือมันมีในเรื่องของ
สรรพคุณของเขาแต่
ประโยชน์ต่างกันหมดเลย
ตั้งหมดเลยไปใช้มั่วไม่ได้
อยู่ อยู่ที่ว่าคุณจะซื้อหรือเปล่าคุณจะใช้หรือเปล่าเพราะว่าบางทีเราไปร้านทั่วๆไป
อืม ครับ
อ่าเนี่ยน้อง ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ จบเลยแต่เราหารู้ไหมว่าเฮ้ยจริงๆมันมีแยกนู่นแยกนี่แยกนั่นอีก
อืม อ่ะ
อ่าน้องไปถ่ายน้ำมันเกียร์อ่าเนี่ยมีอันเนี้ยอันเนี้ยใช้ได้เลยเกรดตัวเนี้ยชัวร์
อ่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่
มันไม่ตรงตามเบอร์ของเขา
คนคนนั้นเนี่ยเอ่อเป็นผู้รู้แบบไหน
อืม
ขายนักธุรกิจขายของอย่างเดียวหรือเป็นผู้เล่นเอง
ครับ
เหมือนกันไหม
อืมไม่เหมือนนะ
พี่ยอนใช้ครีมทาผิวเนี่ย
อืม
แล้วไปทาหน้าไหม
ไม่ทา
เอาสบู่ไปล้างหน้าไหม
อืม
มี
ล้างบ้างในบางอารมณ์
มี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 เขาเรียกมีโฟม
<laughs> อ่า
คือมันก็แยกแยะเป็นคือ Liqui Moly แยกแยะให้คุณเป็นประเด็นแบบนั้นแล้ว
โอเค
และล่าสุดอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้เขาเรียกโบไล
อืม ครับ
มีเฉพาะในอู่ที่เป็น Liqui Moly ที่เป็นเอ่อ shop ใหญ่เท่านั้น
ครับ
ตัวนี้ทำงานเฉพาะล้างห้องเผาไหม้
มันคือ ล้างห้องเผาไหม้
ทำหน้าที่เหมือนตัวนี้
เหรอ
แต่แยกเป็น ยาพิเศษไอ้ตัวนี้คือเรากินวิตามินแอมเวย์
อ่าฮะ อืม
นะวิตามินแต่อันนี้คือเรามาหาหมอคุณหมอวิทยาศักดิ์คลินิก
อืม
แยกแยกแยะประเด็นออกไปไหม
คืออันนั้นล้างหัวฉีดปกติไอ้นี่คือล้างเผาไหม้ทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่
อ่า
เห็นไหม มี
ฝาส่งฝาสูบไปหมดเลยเหรอใช่ไหม
คือใช่ทั้งหมดจนกระทั่งถึง catalytic แล้วออกไปท่อและสัมผัสแล้วว่ามันเกิดความแตกต่างมาลื่นมา
อ๋อ
smooth กลับไปสู่โหมดเดิมที่พี่จอนสิบสี่อีกครั้ง
อ่าฮะ ครับ
เห็นไหม
อันนี้อันนี้ยังเพิ่งเพิ่งเคยเห็น
อ่า
ปกติไม่เคยเห็นตัวนี้
ใช่ใช่อันนี้จริงจะมีอู่เฉพาะเอออู่ Liqui Moly เฉพาะเฉพาะเท่านั้น
โอเค
อ่าประมาณนี้
โอเค
นะฮะ
อ่ะเอาไปว่าเนี่ยให้ดูคร่าวๆซึ่งมันก็ไม่คร่าวนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้เพื่อนๆได้ดูต่อเกี่ยวกับเรื่องของการทำตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเพราะเนื่องจากว่าวันนี้รถที่เอามาเนี่ยก็มีทั้งรถตู้เครื่องเบนซินอ่ารถตัวคูอ่าตัวคาวนะครับก็เครื่องเบนซินเหมือนกัน
เครื่องเป็นสีเหมือนกันครับ
อ่า ซึ่งเดี๋ยวพี่ซันก็จะแนะนำตามที่บอกทั้งหมดเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
โอเคจะเป็นอย่างไรอ่ะยังไงต่อ
แล้ว พี่จอยลองดูซิว่าน้ำยาหม้อน้ำใครใครมีเคยเอ่อเคยพูดถึงไหม
น้ำยาหม้อน้ำ
อ่ะเป็นไงไหม
ก็ถ่ายตามสิ่งที่เราคิดว่ามันควรจะถ่ายละ
และคนเก่าๆบอกว่าใช้น้ำก็ได้
ใช่
ใช่ปะใช้น้ำก็ได้กล้องแพนมานี้ครับนี่ครับ
ใช่ ใช้น้ำก็ได้
การใช้น้ำก็ได้เป็นอย่างนี้ครับ
อ่า
เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องแจ๊สปีเอ่อประมาณปีศูนย์เก้าวิ่งแค่แสนสองเองนะและใช้น้ำพี่จอดู
อืม เละหมด
คือมันกัดกร่อน
อ่า
มันกัดกร่อนทะลุ
อืม
แล้ว ชุดวาล์วไม่สามารถปิดน้ำได้เป็นไง
ก็รั่วสิ
ก็รั่วสิเพราะฉะนั้น
อ่า
นี่ครับผมก็ทำพิสูจน์ไว้วิจัยอีกอันนี้น้ำเปล่าต้มไว้ประมาณห้าปีแล้ว
อืม ครับ อ่า
อันนี้เป็น Liqui Moly และใส่น็อตแบบเดียวกันน็อตชนิดเดียวกันแล้วใส่ไป
ใสแจ๋วอยู่
ใส่แจ๋วอยู่แต่ทีนี้นี่
อันนี้คือสนิม
ดูครับ
อ่านี่คือสีสนิมเลย
นี่สีสนิมเลยครับนี่ครับสิ่งที่แตกต่าง
อืม
คือเราใช้น้ำเปล่าเข้าไปในหม้อน้ำเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้และกัดกร่อนภายในเรา
ครับ ถูกต้อง
เลยเกิดการว่าเครื่องผุ
อืม
อ่ะถ้าเกิดใช้น้ำยาหม้อน้ำดูดิ
ใสแจ๋ว
ใสแจ๋วเหมือนเดิมน็อตยังเป็นเหมือนเดิมยังเป็นสเตนเลสเหมือนเดิมเนี่ยเป็นสีชุบเหมือนเดิม
อ่าฮะ
ไม่แตกต่างดูดิ คนละเรื่องเลยนะ
ครับ
น้ำยาหม้อน้ำมีเหตุผลมากสำคัญมาก
อืม ถูกต้องเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการทำให้เกิด
อืม
การลดคราบตะกันคราบสนิม
ถูกต้อง แล้วการกัดกร่อน
การกัดกร่อน
อ่า
ลดอุณหภูมิ
ลดอุณหภูมิใช่
อ่าแต่ทั้งนี้นั้นก็คือว่าเราต้องรื้อทั้งระบบก็คือเอาออกทั้งระบบเลยแล้วก็เติมใหม่หมดเลยไล่ใหม่หมดเลย
ถูกต้องครับ ใช่ทำได้ดีกว่าไหมคือรถหนึ่งแสนกิโลเนี่ยได้เวลา
อ่า
maintenance
ครับ
ถ้าเราทำได้คุณจะได้รถคันที่คุณซื้อป้ายแดงและนุ่มกว่า
อืม เหมือนกับมอไซค์อะ
ไม่มอไซค์
ทำนองเดียวกัน
ทำนองเดียวกันใช่ครับ
บางคนก็คือว่าเฮ้ยน้ำมันพอเห็นว่าน้ำหม้อน้ำมันพร่องปั๊บก็เติมเติมเติมแต่จริงๆแล้วคุณควรจะรื้อทั้งระบบถูกไหม
อืม ใช่
อืม
รถเก่ารถก็คือพวกฟีโน่ฟีโน่เห็นไหมเคยสังเกตบ้างไหมว่าเอ่อวิ่งวิ่งไปเบรกแล้วมันกึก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 
อืม
อ่ะ แค่คุณเปลี่ยนน้ำมันอาการกึกหายแล้วนะ
อือฮึ
ทั้งระบบนะน้ำมันเบรกอ่ะ
อืม
คือนุ่มดูดดึบดึบเลยลูกสูบมันทำงานได้เต็มที่แค่นั้นเอง
ครับ อือฮึ
อืม
เพราะนั่นคือการเปลี่ยนให้มันกลายเป็นของใหม่ว่าอย่างนั้นดีกว่า
ถูกต้องครับแค่น้ำมันมันมันหมดอายุ
อ่า โอเคเข้าใจแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่ซันจะยัดอะไรใส่อะไรเข้าไปในเรื่องของตัวของ
ครับ
Liquimoly ให้กับตัวของรถของผมบ้างชมกันต่อเลยครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยถ่ายตัวของ น้ำมันเบรกทั้งระบบออกไปนะครับน้ำมันเบรกเนี่ยประมาณวิ่งประมาณหมื่นโลเองครับดำปีเลยครับเพราะว่าล่าสุดก็มาคือถ่ายที่นี่แหละนะครับก็จะเห็นได้ว่าในเรื่องของตัวน้ำมันเบรกเนี่ยถ้าคุณไม่เปลี่ยนหรือว่าคุณไม่ดูแลเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้เบรกนั้นประสิทธิภาพในการเบรกแย่ลงนะครับอันนี้เห็นได้ชัดเจนเลย และตอนนี้นะครับในเรื่องของการใส่ในเรื่องผลิตภัณฑ์ของ Liquimoly กับรถทั้งสองคันก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
คือพี่ซันใส่ให้เยอะมากเพราะว่าบอกว่าอยากให้มันแบบว่าทีเดียวจบเลยถูกไหม
ใช่
อ่ะ
ดูแลครั้งเดียวแล้วก็ใช้กันไปยาวๆนานๆเลยครับ
ครับผม ครับผมอย่างที่เห็นนะครับก็คือเราก็มีเริ่มต้นก็คือตัวของน้ำมันเครื่องแน่นอน
น้ำมันเครื่องแน่นอนก็คือเป็นเอ่อเป็นตัวนี้คือรถเป็นแสนกิโลแล้วเนี่ยเราก็เลยเลือกเลือกใช้เบอร์
ครับ
ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ตัวนี้ครับ
ครับ
แล้วเราก็ flushing เครื่องยนต์ก่อนล้างเครื่องยนต์ก่อนแล้วก็เติม Ceratec เข้าไป
อ่า
เติมเอ่ Oil saver motor oil saver แล้วก็ oil smoke stop น้ำยาล้างหัวฉีด
ครับ
อ่าแล้วก็มาไล่ระบบน้ำมันเบรกใหม่อ่าน้ำมันคลัตช์ใหม่
อ่า
แล้วก็น้ำมัน power เพื่อให้พวงมาลัยเบาอ่าฮะแล้วก็มาน้ำมันเกียร์เพื่อให้เกียร์นุ่ม
อ่า น้ำมันเกียร์
เกียร์เดิมๆเนี่ยจะคือน้ำมันทั่วๆไปจะคือแกร็บแก๊กแต่เนี่ยจะกรึบ
ครับ
มันจะนุ่มลื่นครับ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายฮะแล้วก็ด้วย
อือ อ่า
น้ำยาหม้อน้ำ
อ่า
คือครบเซตเลย
คือพูดง่ายๆคือทั้งคันเนี่ยก็คือใส่ในเรื่องของของเหลวทั้งหมดเลย
ทั้งคันเนี่ย หมดแล้ว
ครบหมดเลย
หมดเลยนะ
นะฮะ
นะฮะ
ซึ่งแน่นอนนะครับก็ตามตามคุณอ่าตามราคาแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันแต่ว่าทุกอย่างที่ใส่ลงไปเนี่ยมันมีเหตุผล
ถูกต้องครับ มีเหตุผลคือสัมผัสได้
มันมีที่มาที่ไปอ่า
สัมผัสได้ว่าใส่แล้วเกิดอะไรขึ้น
ครับผม
อ่า
แล้วก็อายุการใช้งานก็คือยาวนานกว่าเดิมด้วย
ยาวนานกว่าเดิมใช่ แล้วลดการสึกหรอ
อ่า ครับผม
พอใส่เซตนี้ไปแล้วเนี่ยก็คือเกิดปัญหาว่าเอ่อประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเพราะอะไรเพราะมันลื่น
อ่าฮะ มันลื่นขึ้นประหยัดขึ้นแล้วก็
นุ่ม
แรงขึ้นด้วย
แรงขึ้น
ครับผม
เงียบขึ้นครับ
ใช้รอบที่น้อยลง
รอบน้อยลงใช่ครับ
อ่าโอเค
ประมาณนี้
ซึ่งอันนี้ก็คือแค่เป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ของทาง Liquimoly ที่มีกว่า สี่พัน รายการ
สี่พัน รายการใช่ครับคือมีครบหมดแล้ว
ถูกต้องนะครับ แต่ว่าร้านพิซซ่านี่ถือว่ามีเยอะมากนะใช่ไหม
<laughs> ครบหมดเลย
ครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้นำเสนอให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ตัวสติกเกอร์
อ่าฮะ
Liqui Moly ที่คุณเห็นแปะแปะตามฝาท้ายกระบะทั้งหลายเนี่ยมันมีที่มาที่ไปจากประเทศเยอรมนีนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้ดูแล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง
ถูกต้อง ใช่
มันดีอย่างไรบ้าง
ถูกต้องครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆนั้นจะไปทำการเปลี่ยนถ่ายที่ไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในกรุงเทพผมก็แนะนำร้านพี่ซันนี่แหละสิบเอ็ด สิบหกออโต้มาติดคอ
สิบเอ็ดสิบหกออโต้ครับผม
อยู่ที่ไหนพี่ซันบอกลูกค้าหน่อย
อยู่พระรามสามซอยเก้าครับ
อ่าฮะ
Google Map ได้เลย สิบเอ็ดสิบหกออโต้พระรามสาม
อ่า อ่า
ครับ
อยู่ติดถนนใหญ่เลยเลี้ยวเข้ามาปั๊บมีคนรองรับอยู่เปิดทุกวัน
ครับผม เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยตั้งแต่ประมาณสักเก้าโมงไหม
ครับ เอ่อแปดโมงถึงหนึ่งทุ่ม
อ๋อแปดโมงถึงหนึ่งทุ่มเลย
วันอาทิตย์เนี่ยคือเก้าโมงถึงห้าโมงเย็น
อ่าโอเคก็คือรับรับรับลูกค้าได้ตลอดเวลาว่างั้นดีกว่า
ครับผม ใช่คือเราเอ่อไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเดี๋ยวนี้วันหยุดก็คือก็
ครับ อืม
นะก็ต้องมาทำรถแหละเพราะวันธรรมดาต้องทำงาน
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วกลับมืดอยู่แล้ว
อ่า
อ่าครับ
โอเควันนี้ก็เพอมืดเลยเพราะว่าเมื่อกี้นี้ก่อนหน้าที่เราถ่ายนี่ก็มีลูกค้าของพี่ซันประมาณสักสี่ห้าคันก็ต้องปล่อยให้เขาไปทำก่อนแล้วค่อยกลับมาทำรถผมนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ซันมากๆเลยนะครับครับเอาล่ะเรื่องราวของ
ไม่เลย ครับสวัสดีครับ
Liqui Moly อย่างที่เห็นไปนะครับนี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าจะมีอะไรอีกในอนาคตติดตามชมครับวันนี้ผมกับพี่ซันลาไปก่อนครับสวัสดีครับ